มือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะครับที่มีชื่อว่ารังสิตมันร้ายแล้วก็เจ็บตรงนี้นะครับของประถมศึกษาปีที่สามนะครับ
อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองท้องพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้าย
นะครับทางด้านหน้าเวทีนะครับถ้าถ้าเป็นไปได้กรุณานั่งนะครับเพราะว่าทางด้านหลังมองไม่เห็นนะครับต้องให้นะครับทางด้านหลังด้วยนะครับนะครับขอขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะครับ
ก็เป็นคนดี
ครับขอบคุณนะครับครับขอบคุณนะครับท่านสอบตสายไหมนะครับท่านสอบตสายไหมนะครับท่านรองนายก ใช่ไหม ใช่ไหมเอ้ยรองประธานสภานะครับรองประธานสภานะครับท่านนะครับสอบตนะครับสายไหมสายแววนะครับ
น้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองท้องพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่เดินทางมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนวัดบ้านท้ายน้ำนะครับ ขอบคุณขอบคุณ
บายเซไกณรังสิต
อ้าว
You're listening to D J Bang Remix. อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย
ครับวันนี้ก็เป็นการแสดงของนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ
น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้องอย่าไปท้องนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองท้องพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อยากแซ่บแรมโหเธอแลคโตบาซิลัส รังสิตมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้าย ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องมันทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายนะน้องเดี๋ยวท้องนะน้องปล่อยถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุกขึ้นมาฟ้อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปท้อนะน้องลุกขึ้นสองใจพี่ไม่มีแต่ถ้าสองดีพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม